สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เฮียอยู่งานเจดีนะฮะ ก็ <coughs> ปีนี้เฮียพามาดูร้านอร่อยของงานเจดีว่า มีร้านอะไรบ้าง ก็ตอนนี้เฮียมาอยู่ช่วงประมาณสักห้าโมงเย็นนะฮะ ก็โอเคเนาะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในมีอะไรกินบ้าง อันนี้เราอยู่งานเจดีนะฮะ แต่ว่าเป็นงานเจดีที่อยู่ฝั่งพระสมุทรเจดีนะฮะ ก็ธรรมดาแล้วงานตรงนี้จะมีสองฝั่ง ก็ ฝั่งที่เป็นปากน้ำฝั่งนี้ฝั่งพระสมุทรเจดีย์นะฮะ โอเคเนาะ เดี๋ยวพาเดินดูมีอะไรกินบ้าง ก็อันนี้เรามาถึงเดินมาถึงตรงนี้แล้วก็ ของกินข้างทางก็จะเยอะนะฮะ มาเริ่มจากร้านนี้เลยก็แล้วกัน ร้านหมูกรอบ อันนี้ที่เห็นนี่เป็นหางหมูนะฮะ ไปไปต่อ นี่เป็นร้าน น้ำลำไยสดนะฮะ นี่ก็เป็นเกาลัด ก็ร้านตรงนี้ก็จะเป็นร้านคล้ายๆเดิมๆนะฮะ ก็สมัยก่อน จะมาเดินหลายปีนี้ก็จะเป็นสไตล์ตรงเนี้ย ว้าวว้าวว้าวอันนี้ร้านนกกระทาย่างนะฮะ ร้านนี้เจ้าประจำของบ้านเฮียนะฮะ ก็ เพราะว่าที่บ้านเขาชอบกิน ข้าวหลาม เอาข้าวหลามแบบนี้ก็จะต่างจากที่ข้าวหลามทั่วๆไปนะฮะ อันนี้จะเป็นข้าวหลามแบบที่ว่า แบบไม่ได้ใส่กะทิไม่ได้ใส่อะไรอะข้าวหลามแบบเปล่าๆ แบบคนต่างจังหวัด และร้านนี้ข้าวเกรียบว่าวนะฮะ ก็เด็กๆเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ๆก็จะไม่ค่อยรู้จักแล้วนะฮะข้าวเกรียบว่าวก็ย่างกันอยู่ นี้มาตอนนี้อยู่ประมาณห้าโมงเย็นกว่าก็คนก็เริ่มเยอะนะฮะ บ้านเฮียสไตล์ที่มางานเจดีย์ก็จะมาตอนช่วงประมาณเย็นๆอย่างนี้นะฮะ เพราะถ้าว่ากลางคืนดึกๆแล้วคนเยอะแล้วเราก็เดินลำบาก ก็ตอนนี้ก็ คนไม่ค่อยเยอะเดินสบายๆ ถ้าใครมาก็แนะนำมาช่วงนี้นะฮะ สี่ห้าโมงเย็น อันนี้เป็นร้านร้านน้ำนะฮะ ก็ สมัยเด็กๆนี่เฮียจะชอบมากเลยเป็นน้ำอย่างเงี้ย หากินยากแล้วนะฮะร้าน ไป เดินไปดูต่อข้างใน ก็ของกินก็จะประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านหอยทอด
หอยทอดเมืองโอ่งหอย
อันนี้เป็นทะเลทอดนะฮะ
หอยทอดราคาสามสิบบาทหอยทอดรวมทะเลห้าสิบบาท
ไปไปต่อกัน ก็เดี๋ยวข้างหน้านี้มันจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านที่เฮียชอบนะแล้วเข้ามาทุกปีแต่ไม่รู้ปีนี้มาหรือเปล่าเพราะว่าเฮียไม่เคยเห็น อ๋อเป็นร้านลูกชิ้นยักษ์นะฮะ เดี๋ยวไปดูวันนี้เขามาหรือเปล่านะฮะเพราะปีก่อนเฮียไม่ได้มาเฮียเลยไม่แน่ใจว่าปีนี้เขามาหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเนาะ ก็อีกสิ่งหนึ่งที่ เฮียเห็นมาตั้งแต่เด็กนะฮะแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะฮะอันนี้เรียกขนมลานะฮะ ขนมลาโอ้โหกำลังทำพอดีเลย นี่ขนมลานะฮะ แล้วก็เนี่ยจะเป็นกระทะร้อนๆแล้วก็มีแป้งนะฮะ เห็นไหมเขาเอาแป้งลงไปเหมือนกับเป็นฝอยๆแล้วก็ลาบนกระทะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะม้วนขึ้นมานะฮะ อันนี้หากินได้เฉพาะตามงานวัดนะฮะ หากินยากหน่อย ไปไปต่อ อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะฮะแล้วก็ ไปงานวัดที่ไหนก็ จะมีร้านพวกอย่างนี้อยู่นะฮะก็ร้านนี้ขายเป็นกะละแมนะฮะ อันนี้กะละแมเขาย้อย กะละแมเขาย้อย อันนี้เจอแล้วนะฮะร้านลูกชิ้นชาลีนะฮะ ก็ร้านนี้ ที่จะเจอเฉพาะเวลามางานเจดีย์นะฮะก็เขาจะมี เอกลักษณ์ของเขาคือลูกชิ้น ยักษ์นะฮะ ก็ยักษ์ขนาดไหนดูเอาก็แล้วกัน อันนี้ลูกนี้นี่น่าจะมีลูกครึ่งโลนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวชาลี เฮียก็ถามเขาว่าทำไมร้านนี้ชื่อก๋วยเตี๋ยวชาลีเขาบอกว่าชื่อเจ้าของร้านนะฮะ ร้านนี้เป็นร้านประจำของงานเจดีนะฮะก็เอกลักษณ์ของเขาคือลูกชิ้นลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ขนาดที่ว่าลูกเดียวอิ่ม นะ ชิ้นชาลี
สวัสดีครับ
ชิ้นชาลีเนาะ
ครับผมชาลีครับ
อ๋อเหรอเอาคนนี้เจ้าของร้านเหรอ
ครับ
โอ้ผมจะมาทุกปีก็จะมาหาร้านพี่แล้วอ่ะเป็นร้านลูกชิ้นที่แบบใหญ่ๆเนาะ
อ๋อ ของผมเองครับ
เหรอแล้วพี่เปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย
เปิดมาสามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปีแล้วเนาะโอ้มา
ร้านประจำนครปฐม
ใช่ใช่ใช่ผมมาเพราะทุกปีผมมาต้องเห็นแต่ว่าร้านพี่เมื่อก่อนอยู่ตรงนู้นเนาะ
ก่อนอยู่ฝั่งโน้นเช่าฝั่งโน้นแต่นี้เขาขายบ้านไป
เออ
แล้วก็ขายอยู่ฝั่งนี้ปีหนึ่งพอดีเขาขายเอง้
โอ อันนี้นะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวชาลีชื่อร้านของพี่เขานะฮะ ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
เรายังไม่จบก๋วยเตี๋ยวชาลีนะฮะตอนนี้เขาแบ่งมาเป็นเอ่อเป็นร้านลูกชิ้นปิ้งนะฮะ ลูกชิ้นชาลีก็ ทำใจดูเองนะฮะ ใหญ่ขนาดไหนไอ้ลูกใหญ่ๆนี่ลูกเท่าไหร่ชิ้นเท่าไหร่เนี่ย ไม้เท่าไหร่เนี่ย ฮะ
ร้อยห้าสิบ
ไม้ละห้าสิบ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านประจำนะฮะที่ว่าอยู่ตรง งานนี้มาตลอดเลยแล้วก็อยู่มุมเนี้ย อันนี้อยู่ตรงมุมหน้าวัดเลยนะฮะอันนี้เขาเรียกว่า ขนมเบื้องนะฮะ เขาบอกว่าขนมเบื้องไข่ลอย อันนี้เขาบอกว่าเขามาจากตลาดน้ำวัดไซนะฮะ โอ้โห <laughs> อ๋อเขาเขาเขาทำเสร็จแล้วก็มาทอดอีกทีเนาะ นี่ก็มีแป้งใส่ไข่ แล้วก็วนไข่มานะฮะ ก็ ใส่ถั่วงอกนะฮะ เต้าหู้ ก็กุ้งแห้ง แล้วก็อะไรอ่ะ อันนี้ข้าวหลามแม่เลียบนะฮะ อันนี้พอมีคนมาซื้อนะฮะก็จะเอามา ผ่าเปิดให้นะฮะ อันนี้เราเดินมาถึงตรงหน้าวัดแล้วนะฮะอันนี้เขาจะขายข้าวหลามนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาหลังร้านเลยกันแล้วกัน มาดูลุงเขาขายข้าวหลาม ลุงเขาย่างข้าวหลามนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะที่ย่างข้าวหลาม อันนี้เฮียจะพาไปดูขนมที่สมัยเด็กๆเฮียใฝ่ฝันมากเลยเมื่อก่อนเวลาเฮียมางานวัดนะเฮียจะชอบไอ้นี่อย่างเดียวเลยเพราะเฮียชอบกิน อันนี้เรียกโป้งเหน่งนะฮะ ก็เด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่รู้จักนะฮะว่าโป๊งเหน่งหน้าตาเป็นยังไงก็นี่นะฮะก็เป็นแป้งที่ว่า เขาทอดใส่ไส้กรอกอยู่ข้างในแล้วก็เอาไปชุบทอดชุบทอดชุบทอดจนว่า มันเป็นแบบก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็มีสองแบบนะฮะไอ้แบบว่าเห็นไส้กรอกเลยอ่ะ แบบยาวๆอย่าง อันนี้ก็ขนมงานวัดนะฮะหายากนะฮะ มาละตอนนี้เฮียเดินมาถึงทางเข้าวัดนะฮะ ก็อันนี้ เวลามาก็เขาจะมาไหว้กันอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าวันนี้เราคงเข้ามาแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูของกิน ก็คงไม่เข้าไปลึกมากนะฮะเดี๋ยวเฮียพาไปให้ดูหน่อยก็แล้วกัน ก็ นี่นะฮะก็ มาปิดทอง องค์พระกันแล้วก็ ไหว้พระกันขอพรนะฮะ ไปเราไปต่อกันก็อันนี้เป็นร้านลูกชิ้นปั้นปั้นสดนะฮะ ก็เขาทำเองเลย น่ากินนะฮะปั้นสดๆเลยนะฮะ ตอนนี้เฮียพามาเดินอยู่ข้างวัดนะฮะ ก็ อันนี้ไงโตโน่ฟองดู ตอนนี้เฮียเดินมาถึงตรงท่าเรือนะฮะก็ อันนี้เป็นท่าเรือที่ข้ามไป งานเจดีย์จะพิเศษกว่างานประเทศอื่นๆให้ประเภทอื่นๆของของเราก็คือว่าเห็นไหมฮะเรามีสองด้าน ก็งานด้านนู้นก็จะเป็นฝั่ง ปากน้ำนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นงานของ พระสมุทรเจดีย์ นี่เห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นเรือที่ข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะอย่างที่บอกนะฮะงานเรามีสองข้าง ข้างหนึ่งก็อยู่ฝั่งพระสมุทรเจดีย์ข้างก็อยู่ฝั่งปากน้ำเรือนี้ก็เดี๋ยวเขาจะวนออกไป ออกทางนี้นะฮะ แล้วก็ข้ามไปปากน้ำ
พระสมุทรเจดีย์
อันนี้เฮียเดินมาถึงตรงนี้ก็ จิตใจหวั่นไหวนิดๆนะฮะก็เพราะว่าเมื่อสมัยเด็กๆนี่เฮียจะชอบมากเลย ชิงช้าสวรรค์นะฮะ <laughs> สมัยเด็กๆนี่เฮียก็จะมายืนดูอยู่ตรงนี้ ที่จะชอบ ทีนี้เท่าไหร่เนี่ย คนละสี่สิบบาท ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงบันเทิงนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่า บ้านผีสิงนะฮะ ก็หลายคนอาจจะ เคยเข้าหรืออาจจะไม่เคยเข้า สมัยก่อนเฮียก็จะมา เข้านะฮะอันนี้ไว้หลอกสาวๆตอนสมัยหนุ่มๆนะฮะ ก็ เป็นบ้านผีสิง โซนนี้เป็นโซนด้านหลังวัดนะฮะ ก็มีขายของก็มีพวกการละเล่นอะไรต่างๆ เดี๋ยวถ้าเฮียจำไม่ผิดเนาะมุมนู้นจะเป็นมุมที่ เขาเรียกว่ารถบัมเนาะ เดี๋ยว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 โอ้ว้าว อันนี้ลูกกระต่ายนะฮะ ตัวอะไรเนี่ย ฮะ ตัวร้อยห้าสิบ สาวได้ตกน้ำนะฮะ
ตอนเสียงแบบชั่วโมง
อันนี้เล่นยังไงเนี่ย
ทีเรียนเสร็จจะเริ่มแล้ว
ตะกร้าโลสิบสองตะกร้าร้อย
อ่ะลงแค่ยายยายลงคนเดียว
มีมาปลาสาวน้อยตกน้ำ
ที่เหลือยังไม่อยากลงไม่ต้องเปิด
ตะกร้าหกสิบบาท
เฮ้ย
อ้าไปแล้วอีกหนึ่ง
ไหวไหม ไหวแต่ไม่ไหว
วันนี้เฮียเดินมาถึง ด้านหนึ่งนะฮะ ก็อันนี้ เป็นสิ่งที่เฮียชอบมากเลย คือ รถบัมนะฮะ วันนี้มาย้อนวัยนะฮะเดี๋ยวนี้เราเล่นรถบัมกัน
สาวนักเรียนฮะ
เฮ้ยระวังระวังระวัง ก็ไม่ต้องชนดิ ว้าย เฮ้ย เดี๋ยวดิระวังระวัง เรียกรถบัมไง หมุนป่ะหมุนป่ะคน ตอนนี้เฮียอยู่ด้านข้างอีกด้านนึงนะฮะก็เมื่อกี้ไปด้านขวานะฮะนี่อยู่ด้านซ้ายนะฮะก็มุมนี้เป็นมุมของกินนะฮะ
เฮ้ยไปเว้ย
ตรงนี้ก็จะเป็นขนมจีนน้ำยานะฮะ ก็ตรงนี้มาก็มีหลายร้านนะอันนี้ข้าวขาหมูนะฮะ เตี๋ยวไก่ ก็มุมนี้จะเป็นมุมหนึ่งนะฮะก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเออเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวเรือ ก็ตอนนี้เฮียเคยมากินนะเดี๋ยวว่าอร่อยนะ ก็ปีนี้ยังไม่กินอะไรเลยเดี๋ยว ผมต้องหาอะไรกินก่อนแต่ทีนี้เดี๋ยวพามาดูหน้าร้านก่อน อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะฮะ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะฮะ อยุธยา ก็โห หม้อใหญ่ขนาดนี้คิดว่า จะ ขายดีขนาดไหนอ่ะก็เฮียเคยมากินนะฮะร้านนี้ อันนี้เฮียมาหัวค่ำหน่อยแต่นี้คนยังไม่เยอะธรรมดาร้านนี้คนเยอะมากเลย โอเควันนี้เฮียพามากินก๋วยเตี๋ยวงานวัดนะฮะอันนี้เฮียสั่งมาเป็น เอ่อบะหมี่แห้ง ก็ก็เป็นลูกชิ้นเนื้อนะฮะ นี่ก็เฮียสั่งมาสองจานอีกจานก็เป็นเส้นเล็กแห้ง ก็คล้ายๆกันร้านนี้เฮียเคยมากินแล้วเฮียว่าร้านนี้อร่อยนะ งานเจดีเฮียมากี่ครั้งเฮียก็มากินร้านเนี้ยก็มาดูเนาะเส้นเขาเป็นยังไง ก็ เป็นลักษณะเป็นบะหมี่เปาะเส้นเล็กๆนะฮะ ก็เขามีแค่สองอย่างนะมีลูกชิ้นกับเนื้อ เนื้อสดนะฮะ ก็อันนี้มานะฮะอันนี้เฮียสั่งมาสองจานนะ ก็แห้งทั้งคู่เลย อันนี้เป็นบะหมี่แห้งนะฮะ ก็ ร้านนี้เฮียเคยมากิน เมื่อปีก่อนๆเฮียก็มาเพราะว่าเฮียว่าร้านนี้อร่อย ก็ เป็นบะหมี่เปาะนะฮะเส้นเล็กๆแล้วก็เขาใส่ซีอิ๊วมา ร้านนี้เขามีแค่สองอย่างนะมี เนื้อสด กับ ลูกชิ้น มา รอก่อน ตอนนี้เฮียยังอยู่ตรงม้าหมุนนะฮะ ดูรุ่นที่เก็บตังค์กัน อันนี้ม้าหมุนนะฮะ อันนี้ดูคนเก็บตังค์นะฮะเดี๋ยวสัมภาษณ์คนเก็บตังค์หน่อย อันนี้ยายอายุเท่าไหร่แล้วฮะเนี่ย เก้าสิบหกโอ้ ผมขอให้ผมเก้าสิบหกโชคดีอย่างนี้ฮะ
ปีใหม่ก็เก้าสิบเจ็ดค่ะ
เก้าเจ็ดโอ้โห แล้วก็ยายทำอาชีพนี้มานานยังเนี่ย
นานแล้วค่ะ
นานแล้วค่ะคุณยายแล้วเนี่ย
ยายเตี้ย ยายเตี้ยค่ะ
ยาย <laughs> เนาะคนสมัยนั้นก็ต้องชื่อประมาณนี้ขอบคุณมากครับยายสุขภาพแข็งแรงนะฮะ ก็เฉพาะฝั่งนี้ฝั่งเดียวนี่เฮียว่า ก็ กินไม่หมดแล้วอะ อันนี้เป็นข้าวหมกไก่นะฮะ ข้าวหมกไก่แล้วก็มีกระเพาะปลาด้วย อันนี้เฮียมาเจออีกร้านหนึ่งก็อันนี้ค่อนข้างจะแปลกนะฮะ เขาชื่อร้านว่าอ่องมันปูนานะฮะ
มันปูมีนะจ๊ะมันทุกตัวเลยลูกค้าดูก่อนได้เลยค่ะ มันทุกตัวเลยนะ
ตอนนี้เป็นปูนานะฮะอ๋อเขาบอกว่าปูนาย่างร้อนๆ พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดหกสิบบาทโอ้ยอันนี้เฮียไม่เคยกินนะ ไปไปต่อกัน ก็ตอนนี้ออกมาทางด้านนี้ก็จะเป็น รวมๆอาหารเลยนะฮะ ก็มีตั้งแต่เกาลัด ไก่กรอบหมูย่างน้ำตก ซูชินะฮะ ไปเดี๋ยวนี้ไปทางออกแล้วเดี๋ยวเราเดินไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ก็เมื่อกี้ฝั่งนู้นเป็นกะละแม เขาย้อยนะฮะด้านหลังนี่ก็มีอันนี้กะละแมนี่ ขายดีมากเลยก็เขาเลยนิยมมาขายในงานวัดนะฮะ อันนี้เป็นมุมทางออกนะฮะก็ ยังมีอาหารอีกค่อนข้างจะเยอะเลย อันนี้เป็นร้านยำนะฮะ ก็มาเจอตลกดังนะฮะก็มาขายด้วยนะฮะ น้ำพริกจอนสู้ชีวิต เป็นไงสวัสดีป้าจอน เป็นไงบ้างขายดีไหม
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่เนาะยังหัวค่ำอยู่บ้าง ยังหัวค่ำอยู่บ้าง
ก็พอได้
เหรอนี่ป้าจอนขายอะไรบ้างเนี่ย
มีปลาแดงลูกชิ้นปลาปลาย่าง
อ๋อทำเองป่ะเนี่ย
ไปไป
อ๋อครับขาย เดี๋ยวผมเอาอุดหนุนนะเดี๋ยวขอเดินถ่ายก่อน ไอ้มุมนี้เป็นให้อาหารหมูนะฮะ <laughs> น่ารักขนาดไหนดูดิ มายืนเรียงกันเลยเนี่ย ก็โอเคนะฮะตอนนี้เดินมาถึงปลายทางแล้วก็ทางออกแล้ว ก็ ถ่ายมาอะไรเยอะแยะแล้วเดี๋ยวเฮียคงหาอะไรกินหน่อยแล้วก็คงจะกลับแล้วแหละ ก็โอเคนะฮะ ไว้เจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ